มา
อันนี้คือที่เขากดขุดพบคือสองห้า
ใช่ ไอเดียไอเดียงานดีแล้ว ไปเป็นบน
เอาไปเหรอ
ก็ไอ้ฝรั่ง อ่านแล้ว
อันไหนเหรอ
อ่านดูแล้วนะ
พ่อมาไหม ถ่ายตัวหน้าปราสาท ถ่ายทุกที่เลยเอาไว้ถ่ายมาดิ
ข้างในจะเป็นมีทับหลังนารายณ์นะที่เขา
เฮ้ยจะตามทำไมหรอก โตแล้วเราต้องคิดเองได้มีป้าทำ
อะไร
ใหญ่กว่า
อะไร
กว่าไอ้ ไอ้ศาสนสถานน่ะ คือที่ใหม่
เจ็ดคนครับ
แต่ว่าจะล้าติดไม่แข็ง
ไม่เกินหก
ใช่เหรอเนี่ย
ไม่อยากเรียนโบราณคดี
นี่ดูตรงนี้เลยเขาว่านี่เกิดจากอะไรเนี่ยหนึ่ง นี่อ่านตรงนี้รู้เลย
ไปดูภูเขาไฟกิมจิไอ้กิมจิฟูจิ
คนเนี้ยคนเนี้ยมันเป็นที่ราบแล้ว เอาเลยสั่งเลย
แม่กินน้ำอะไรไหม
จะพาไปกินไอ้นี่ปลาเผา
แม่กินน้ำอะไรไหม อะไร กินอะไรล่ะ
มีเมนูทุกอย่าง
เบอร์ถ่ายรูปพ่อ
ลองลองใส่กางเกงลอง
ไม่ได้เอาเข็มขัด เอารูปแบบ ชัดๆเด่นๆเก็บแต่ละช็อตแต่ละที่ไว้
อุ้ยลื่น
ขาขาจริงเลยเอาขาเอาขาจุ่มน้ำอ่ะเย็นมาก ลองเลย
ระวังเธอดูนี่จะให้จะให้ลงเล่นน้ำไหมเนี่ย ตาเดี๋ยวมันลื่นเขาไม่ให้ลงเล่นเนี่ย
ช่วงหน้าไหนที่เรามาแล้วมันเยอะมากเลยวะ
ไม่แดดมัน
แดดเพิ่งออก
ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งมันจะไม่เห็นหรอก
แดดออกมันจะออก
มันจะเห็นเป็นดาว
มันก็อยู่ปั๊บ
เจอกระทิง
นี่มันกินมันกินใบนี้นะ นี่อาหารของมันนะ
เน็ตบังว่ะ
ร่มนั่นไงเงาเงา
เงาภูเขา
เราที่มาบูชาเราหลังร้านนะคนกินมันมาสองสองอันแล้วนั่นแหละ ไอ้ที่ไหน
หันไปนู่นเลย
ไอ้ปลามันชั่วโมงนึงแล้วเหรอ
ยัง